อมแบบไหนชอบกลิ่นตัวเราแบบไหน แต่ถ้าไป test แล้ว1 เมตรระยะเข้าพูดคุยกับเขาเนี่ย1 เมตรนะคะเขาก็ยังไม่ได้กลิ่นนะคะพอเราก็ขยับเข้าไปใกล้เขาอีกประมาณ30 เซนนะคะ30 20 ถึง 30 เซนปุ๊บนะคะและเขาผงะออก นะ ถ้าเขาผงะออกปุ๊บแสดงว่ากลิ่นนั้นมันไม่โอเคสำหรับเขาละนะแสดงว่ากลิ่นนั้นมันไม่โอเคสำหรับเขาละแสดงว่าคนที่เราชอบเขาอ่ะนะเขาไม่ชอบกลิ่นนี้ นะคะคนที่เราชอบเขาอ่ะเขาไม่ชอบกลิ่นนี้เขาผงะออกให้บอกให้รู้ได้เลยว่ากลิ่นนี้มันไม่ผ่าน นะคะกลิ่นนี้มันไม่ผ่านน้องๆจะต้องไปเอาน้ำหอมกลิ่นใหม่มานะคะเพื่อเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองนะคะนะคะไหนๆก็หน้าตาไม่ดีแล้วขอสร้างเสน่ห์แบบใช้กลิ่นหน่อยเหอะนะคะขอใช้กลิ่นหน่อยเหอะยังไงก็ต้องเทสตัวเองนะน้องๆทุกคนนะคะ ไม่ใช่ว่าหน้าตาไม่ดีแล้วยังมีกลิ่นแบบไม่พึงประสงค์อีก มีกลิ่นตัวกลิ่นเตากลิ่นเหม็นเปรี้ยวกลิ่นเค็มอะไร <laughs> นะ ไม่ไหว